โบมาแล้วนะครับ นี่ผม ปลาสองชิงยกก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ว่า สองนะครับไม่ทันนะทีนี้ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องน้าทีม Channel นะครับวันนี้มีโอกาสพาออกมาตกปลายังทริปเหมานะครับ วันนี้เราอยู่ที่ คลองเก้าบางปลาครับผมวันนี้เป็นทริปเหมาครับผม คันตกคันละ300นะครับผม ก็2คัน ก็ลงคนละ2คันครับผม ก็จะเป็น600นะครับ เป็นวันเสาร์นะครับวันหวยออกเสาร์ที่1พฤศจิกายนครับผม อยากให้ดูสภาพหมายนะครับ จะแน่นกันอยู่หน้าบ่อหมดนะครับโซนนู้นจะเต็มหมดนะครับ นี่ก็จะเป็นนาเจี๊ยบครับผม ตกได้2ฟากฝั่งครับผม ส่วนเราอยู่ก็จะ อยู่ท้ายๆครับผมก็อยู่แค่ 2-3 คนครับผม เพราะว่าน้ำมันจะลึกอยู่จุดนู้นคนจะไปอยู่จุดนู้นหมดนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะตกเป็นงานของ2ชิ่งยกครับผม ก็จะใช้เหยื่อกินเฉยนะครับผสมน้ำตกได้เลยนะครับนี่ครับผม เบอร์โทรก็ตามนี้ครับผม สำหรับตกบ่อนะครับ คันก็จะเป็นคันสปาตันโคนขาวนะครับ8ฟุตครับผม รอกเบอร์ 2,000 นะครับ รอกของค่าย V-Bat ครับผม รุ่น Ethereum S นะครับ สายครับ10 ปอนด์ครับผม จะตกเป็นงานของ2ชิ่งยกครับผมก็จะมีลูกหมุน3ทาง ดวงเบ็ดครับผมดวงเบ็ดผมใช้เบอร์4นะครับ ดวงเบ็ด V-Bed ตุดกลมครับผมผูกง่ายดีครับผม จะมีตะกร้อตัวนี้ ก็จะมีดวงเบ็ดล่างตัวหนึ่งครับผมประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับ2ที่ยกก็จะเกี่ยวเม็ดก็ได้หรือจะเกี่ยวกุ้งเกี่ยวไส้เดือนก็ได้นะครับ หลักๆก็จะนิยมเกี่ยวเป็นกุ้งนะครับกุ้งชิ้นครับผม ก็ยังพอมีเวลาเตรียมตัวอีก10 กว่านาทีครับผม เหยื่อผสมน้ำตกได้เลยนะครับ ใส่ไป2 ซองเลยนะครับ
น้ำตื้นนะครับน้ำระดับน้ำอยู่ที่ประมาณ เมตรกว่าๆนะครับเมตร20ถึงเมตร50ครับผมจุดที่เราตกนะครับ ก็จุดที่น้ำลึกเขาก็จะอยู่ตรงหน้าบ่อครับผมเราก็อยู่ จุดนี้ก็กลางๆบ่อนะครับ การเลือกจุดก็กลางบ่อจะดีที่สุดนะครับเวลาปลามันตื่นหน้าบ่อมันก็มากลางนะครับเวลาปลาตื่นท้ายบ่อก็โซนกลางบ่อจะได้เปรียบครับผม เหยื่อของเราก็ผสมน้ำตกได้เลยนะครับ สำหรับใครไม่มีตะกร้อจิ๋วนะครับก็ใช้เป็นตะกั่วแทนได้นะครับแบบนี้เลยนะครับ เกี่ยวกุ้งนะครับ เกี่ยวกุ้งหรือจะเกี่ยวไส้เดือนก็ได้นะครับ กุ้งชิ้นกุ้งขาวตามตลาดเรานะครับ ลงเบ็ดเบอร์4นะครับจะใช้เบอร์5ก็ได้นะครับ ปกติก็ใช้เบอร์3เบอร์4เบอร์5ประมาณนี้นะครับ เบ็ด2ตัวนะครับ2ขอนะครับผม บน1ล่าง1ครับผมตะกั่วตัวนี้จะวิ่งได้นะครับเราไม่มีตะกร้อก็ปั้นเหยื่อใส่เลยครับผม ประมาณนี้ครับผม อันนี้เป็นทริปนะครับทริปก็จะดีกว่าบ่อเหมาทริปเขาจะจำกัดคนนะครับวันนี้ก็อยู่ที่20ท่านนะครับ สำรอง5ครับก็น่าจะประมาณ25ท่านครับผม ปลาตกได้เท่าไหร่ออกได้เลยนะครับก็มันเป็นทริปเหมาครับผมเราก็จ่ายไป600ลงได้2คันครับผม อย่างน้อยก็ต้องตกปลาให้ได้ประมาณ12กิโลขึ้นนะครับเราถึงจะไม่ขาดทุนนะครับ ถ้าเกิดเกินนั้นก็เป็นกำไรครับผม ไซส์ปลาก็จะอยู่ที่ประมาณ8ขีด9ขีดถึงโล2โล3นะครับประมาณนี้ครับผม
โบมาแล้วนะครับ คัน เลย นี่ผม ปลาสองชิ่งยกก็จะประมาณนี้นะครับ
ช่วงน้ำเดือดนะครับ ต้องรีบตกนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอาการปลากิน กลางๆคลิปนะครับ
สวย ไซปลาผม มีไซโบโบนะครับ แต่ละตัวนะครับไซปลาผม มานี้นะครับ
กุ้งเหรอ กุ้งหรือปลา
เอาไม้กันแล้วนะเจี๊ยบ นอน เมื่อกี้นึกว่าเราไปหาน้าเจี๊ยบ กำลังจะโทษที่เหยื่อแล้ว โอ้ดูกันโอ้กุ้งโดดออก ยอมนะเจี๊ยบอย่างเงี้ยพันเดียวก็เสียวได้ ปะทูเดินเจี๊ยบ ช้า ช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรครับพอได้เข้า ได้สวยอยู่ กำลังตั้งสาย ดูสีเขาน้อยสองคันกับคันหนึ่งอ่ะ อะไรวะ ทำไมฝั่งนั้นร้องจัง อะไรนะเจี๊ยบ มีปล่อยด้วยเหรอ นี่ไม่ต้องเอาปากกว้างๆแบบนี้เห็นไหมเลย
350
เออ
โอ้ย
ได้แล้วผมเผื่อจะได้แต่ละตัวต้องเน้นหน่อยผ้าก็ลืม ไม่ได้ลืมหรอกอยู่รถ เอามาผืนนึงเข้าไปนั่งดีกว่า โอ้ ตั้งทุน ตั้งกล้องไม่ได้เลยนะ เราจะให้เห็น เหยื่อวิ่งไงเหยื่อที่พันสายเนี่ย เอาจริงมันกินคันเดียวจริงนะ เออ อีกคันนึงไม่เอาเลย ตีเลยกะเดี๋ยวตีเลยฟัง เมื่อวาน ก่อนถึงนั่นก็ได้อันนี้มันจะไกลไปอยู่ นาเจี๊ยบคันเดียวเอาไม่ทันนะคนเดียว สองนะสองนะไม่ทันนะทีนี้ โอ้แดงเถือกเลยเจี๊ยบ โอ้เกาะทำไมถอยหลังมาเลยนะเจี๊ยบ ไม่ใช่แล้วนี่นะเจี๊ยบ โอ้ ดูแล้ว กำลังจะกินสองพร้อมกันไงมัน กำลังจะเอาเบ็ดออกจากที่ตัก เกี่ยวแล้วตัวนี้เกี่ยวเลย
ไกลไปเรื่อยไกลไปเรื่อยทีนี้ <laughs> ต่อไปก็จะตีถึงฝั่งแล้วนี่ ถึงท้ายคลิปนะครับ วันนี้เราก็ ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะครับ แต่ก็แพ้น้าเจี๊ยบนะครับน้าเจี๊ยบถือว่าน่าจะได้เยอะ อันดับหนึ่งของบ่อเลยนะครับ เราก็ติด1 ใน 5นะครับของ20ท่านครับผม มาดูผลงานรวมพร้อมๆกันว่าได้เยอะได้น้อยเพียงไหนครับผม
โอ้โหแล้วนี่ขนาดนี้แล้วเจี๊ยบจะขนาดไหน
สู้น้าเจี๊ยบไม่ได้แล้วน้าเจี๊ยบของแท้เนาะ น้าเจี๊ยบเอาทั้งวันเนาะ
กระชังของเราจะดูปลายากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเชือกมันเส้นใหญ่ครับผม
ใส่ปลาก็ประมาณนี้ผมวันนี้แพ้น้าเจี๊ยบนะ อันนี้ก็ประมาณ30กว่าโลครับผม น้าเจี๊ยบก็ได้ไปประมาณกี่กิโลประมาณ50นะ
50 50
ของน้าเจี๊ยบประมาณ50นะครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวเจอกันใหม่
<laughs> อันนี้แพ้น้าเจี๊ยบนะครับ ก็ไซส์ปลาประมาณไซส์โลนะครับประมาณนี้ครับผมก็ได้ประมาณ30กว่าตัวนะครับ กระชังนี้มันจะมองไม่เห็นนะครับ นี่ มาดูกระชังน้าเจี๊ยบครับผม ดูของน้าเจี๊ยบ น้าเจี๊ยบนะ <laughs> ของน้าเจี๊ยบน่าจะประมาณ5โอ้กระชังน้าเจี๊ยบมองเห็นชัดเลย
ใช่มันสีมันอ่อน
ผมเอาสีดำมาพ่นหรือเปล่า ก็มาถึงรถแล้วครับผม ก็น่าได้ประมาณ30กว่าตัวครับไซโลนะครับปลาก็ประมาณแค่นี้ครับผม นี่ว่า ล้นถังครับผมถัง36 ลิตรนะครับ ประมาณนี้ครับผม สำหรับคลิปวันเสาร์นะครับ วันนี้เป็นทริปเหมาครับผมค่าบริการอยู่ที่คันละ300 บาทนะครับ วันนี้ก็ เกือบ20ท่านนะครับ วันนี้ก็ถือว่าได้ประมาณ30กว่าโลนะครับก็ประมาณ30กว่าโลหน่อยๆนะครับ ก็ถือว่า กำไรเยอะอยู่นะครับ ก็2คันก็600 บาทนะครับ ก็เราจะไปขายโลละ50นะครับ50ก็จะได้อยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทอยู่นะครับ
ก็จะประมาณนี้ครับผม ลงทุน600นะครับปลาก็ประมาณ23เกือบก็น่าจะประมาณ30โลนะครับ30โลโลละ50ก็ประมาณ ขายก็จะได้ประมาณ 1,500นะครับ ก็ถือว่าได้กำไรครับผมทริปนี้ สำหรับน้าเจี๊ยบนะครับน้าเจี๊ยบได้ประมาณ50นะครับ สู้น้าเจี๊ยบไม่ไหวครับผมเขาเดินสายตกทริปนะครับ เราก็นานๆเข้าทีครับผม ก็มาลองเหยื่อ กินเฉยนะครับ วันนี้ก็ถือว่า คุ้มครับผม สำหรับ อันนี้เป็นทริปของ น้าอ้วนครับผมลูกชายน้าอ้วนโตเป็นคนจัดครับผมวันนี้ก็วันเสาร์นะครับนานๆเขาจะจัดทริปวันเสาร์ครับผมว่าเขาจัดวันอาทิตย์ไม่ได้พอดีบ้านหลังเขาจะจัดงานครับผมโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจช่องน้าทีม Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เวลาหมดเวลาพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ